เลยละเลยละ หลอมปูนสีดำ ถอยถอยถอย
ไม่รู้ผมเพิ่งมา
ไปอีกกลางโค้งนู่นเลย
ต้นไม้สีดำอยู่ไกล น่ะตัวไกลน่ะตัวอะไรน่ะ ปิดตัวอะไรว่ายูเหรอ
ไม่รู้เพิ่งมา
ดูเล่นดิ โอ้ยพ่นต้นไม้เหี้ย
ก่อนทางแยกต้นไม้สีดำเห็นแล้วไม่ไกลไกล
ไกลเหรอ
งานนี้พาเหนื่อยแล้วเจ้านาย
ต่อไป
จะไปไหนจะไปไหน
ต้นไม้สีดำ
มีกี่ตัว
อะไรอะพี่คะ
L
โอเคโอเคโอเค เฮ้ยอ๋อเห็นใช่เห็นแล้วเห็นแล้วไปไปไปเห็นแล้ว ใช่ใช่แล้วใช่แล้ว
ไกลไหม
ใช่แล้ว
<laughs> เฮ้ยเบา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 เจ้านาย มาใกล้ตัวหลอก อันนี้มาไก่
ตัวนี้เขาตัว L ใช่ไหม
ตัว L ฮะ ไม่รู้เพิ่งมา เพิ่งมาไม่รู้ พอแล้วครับพอแล้วครับ หาอะไรกันล่ะนะ
ให้กระถางอ่ะ
น้าเปียกน้าเปียกน้าเปียก น้าเปียกพัฒนาการครับ
กระถางอยู่ไหนกระถาง
พี่ปีนกระถางอยู่ไหนอะ
ถาง
กระถางรู้กระถางอยู่ไหนไม่รู้อ่ะไปถอยป้าถอยไป
ถาง
มาถามเรา เราจะบอกได้ยังไง มีตีกลับครับ ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ เล่นย่อยเลยเหรอเจ้านาย ระวังรถสวนเด้อโค้งอ่ะ เอาถอยมาตัวเลย
เก็บต่อไม้ก่อนถอยหลัง ถอยไปไหม ท้ายรถดิท้ายรถดิ
ยาวแล้วครับถอยยาวแล้วครับเม้งกับสัว มาหาอะไรกันในป่าในเขาเล่า
หากระถาง
ฮะ
หากระถาง
กระถางเยอะแยะไป
เห็นแล้ว
โอ้ตัวนี้สวยตัวนี้สวย อาจารย์โป้งครับ
ไหนครับกระถางต้นไม้สีดำ
ไปเที่ยวไหนมากระถางเยอะแยะเลยไม่รู้ นี่โป้งสวีออปชั่นทีมกระทิงแดงมาเล่นอาซีสนุกสนุกนะครับ ท่านไม่แน่ใจมั้ง โอ้มาอีกบาทแล้วครับ รูดยาวๆรูดยาวๆ หาอะไรกัน
ตรงไหนปิ่นกระถาง
ไม่รู้ผมเพิ่งแซงมาเมื่อกี้นี่เอง ผมมาถึงผมก็ถ่ายรูปเลย หาอะไรกันจ๊ะ อะไรนะ
สีขากระถางต้นไม้สีดำครับ
ไม่รู้กระถางต้นไม้มันสีน้ำตาลนี่
อ้าวขาสีดำสิ
ไม่รู้ มีตั้งหลายต้นน่ะหลายกระถางเลย ถอยยาวแล้วครับไม่แน่ใจ ใช่หรือเปล่าว่า
กระถางไหน
ระวังข้างหน้าระวังข้างหน้าด้วย เอ้าถอยชนกันกล้องแล้ว
ให้ระวังโดนครับทีไทยแลนด์ตั้ง
แหมเก่งจริงเลย ถอยตัวอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน หาอะไรกันล่ะ
หลังต้นไม้
นี่ไงเยอะแยะเลยกระถาง มือใหม่ครับเล่นไม่เป็น สายหัว สายหัวทำไม
กลับทางเดิมครับ ไม่เดิม
คุณดูทางดูระยะดูระยะ ถ้าเปิดแอร์ขับไม่มีทาง แพ้ ไปด้วยถูกก็แล้วกัน
หิวน้ำหิวน้ำ เล่นคนโอ้โหคนแก่เหนื่อยเลย โอ้ยท่อ โอ้ยจำไว้ชีวิตลูกหลานบวชไอ้ที่ท่อเนี่ย แม่ไปมัดอยู่ไอ้ที่ท่อกับที่เหล็กเนี่ย มีลูกสองรุ่นที่หลานตอนหลานเลยที่สอน
พี่นัน
กินอีก
กินนะ เอาแอลมาไหม15-9
อ้าวชิบหายแล้ว
กรรมการรับผิดชอบตัวเองรับผิดชอบตัวเองเขาลงมาหมดแล้ว เหมือนเดิมอีกอะ
เวลาจริงนะเวลาจริงนะ
เขาเขียน
ยิ่งกว่าผีอีกว่า
ไอ้กติกานี่เราก็ไม่เคยเล่นไง
ต้องแข่งเหรออาซีเขาลงเวลาก่อนแล้วรันใหม่
บ้าผมเข้า
ทางเงินรางวัลรับแสนเลย
เอางี้ ผมเล่นแล้วออกมาตรงนี้ผมก็บอกเฮ้ยเขากลับมาทำไมกันเลย
ช้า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  รอบหน้าช้าช้า
ใช่ป่ะรถจอดเดี๋ยวเวลาอย่างนั้น
จอดเลย จอดเลย เขาหยุดพักกันหมดแล้วจอดเลย528ไปเร็วเข้าไป เข้าไป
วิดีโอ
โอ้หมอแอคถ่ายรูปอีก โอ้ไม่ได้
ก่อนผมนั่งเองทั้งไอ้ไรโลก็ติดกล้อง
น้าบอกเอาสีตัวท้ายเอาตัวนั้น
ช้าๆก็ได้ไม่เป็นไร ดูทางให้ถูก เรื่อยๆค่อยเซ็ตตรงไหนก็เซ็ตตาม
สี่ตัวสุดท้าย สี่ตัวสุดท้าย E Y K O
ตัวแรกอะพี่ของหน้าสอง ตัวแรกของหน้าสอง
สี่ตัวสุดท้ายอ่ะ
เอาตัวแรกหน้าสองอะพี่ ก่อนหน้านั้น
สุดท้ายมันเหลือสี่ตัว
สุดท้ายไง
ไม่มันมีตัวนี้ด้วยพี่
อ๋อตัว Y
อันนี้ Y อะพี่
ครับ Y
ต้นไม้สีดำ
Y ก่อน Y E Y
แล้ว ลำตะคอง โอเคโอเคเออ
ถึงลำตะคอง
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเออค่อยๆไป
นี่ส่งซิกว่า L ใช่ไหมลำนี่ L
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหเฮ้ยโอ้ย เฮ้ยตัวเจเขาไม่เล่น
แต่เจอตัวเจมันจะเอาอะไร
ใส่อะไรไม่ได้กับตัวยูอ่ะยูเยอะแยะ ยังไม่ใส่มาสักตัวเลย
ไปดิ โอ้ เฮ้ยยอมถ่ายได้ได้ยังไง
เฮ้ยให้อ้วนนั่งหลังเลย เฮ้ยใน
ตอนนี้ก็รอเวลารถ ออกไม้หมดยังออกไม่หมดเลย ยังไม่หมดยังไม่หมดนู่นอยู่ในป่านู่น
ไงพี่ออฟโดนหลอกไปกี่โหลแล้ว
ผมไปเก็บดอกไม้มา เจออะไรบ้างล่ะเนี่ย
เจออะไรก็ไม่รู้ขี่ไปดิขี่ไปแล้วกัน
เอาเข้าหากรรมการเลย
เดี๋ยวเขาออกจากร้านไม่ได้แล้วเนี่ย
ตอนนี้เราเตรียมออกสตาร์ตตอน 13:55 นะครับ รอบถัดไปรอบสุดท้าย
ไม่ลาไม่ลง
ยิงยาวๆทางเรียบๆเนียน
เขาบอกรถคันนี้เบอร์